ยออกมาวันแรกเลยหิวไหมหิวไหม สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นๆของวันอาทิตย์วันนี้เดี๋ยวน้าเล็กพาไปเยี่ยมรังนกกันหน่อยนะ รังนกปรอดนะที่อยู่ใน เนี่ยต้นวาสนาเนี่ย นะ เป็นรังนกที่รังเดิมนะแต่ก่อนเรา คิดว่านกเนี่ยเขาจะไม่ไม่มาไข่ที่รังเดิมเขาจะสร้างรังใหม่แต่ตอนนี้ มาไข่ที่รังเดิมโอ้ก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะเพิ่งเคยเห็นนะ โดยส่วนใหญ่เขาจะสร้างเองใหม่ อ่ะเดี๋ยวไปดูฮะ อ่านี่ฮะ เนี่ย บรรยากาศร่มรื่นที่สวนดอกกระเจียวแล้วก็จะมาดู รังนกกันที่ ต้นวาสนานะ ก็เห็นไข่ไว้หลายวันแล้วนะเห็นแม่ก็ฟักอยู่ ก็มาดูว่า เป็นยังไงกันบ้างไม่รู้ว่า ฟักออกเป็นตัวหรือยังนะ ค่อยๆเข้าไปดู โอ้โหพี่น้อง ดูดูดูฮะเขา ฟักออกเป็นตัวแล้ว นะมี สองฟองน่าจะ ตัวพี่ออกก่อนนะนี่นะ โอเคโอเคนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ก็ถือว่าจะต้องได้เพิ่มปริมาณอีกหนึ่งตัวอีกสองตัวนะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กได้เห็นอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละ นี่ น่ารักน่ารักเนี่ยสองตัวเลย เอาเนี่ยออกมาตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ยังเป็นอยู่ในไข่อีกหนึ่งฟองนั่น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 โอ้โห หิวไหมหิวไหม โอ้ไม่ต้องรบกวนเขาละนะอ่ะแค่นี้ก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ